สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำเดือนพฤษภาคมวันที่หนึ่งถึงสิบห้า คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีสิงห์ค่ะ เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ทุกก้าวเดิน ทุกชีวิตย่อมต้องการความสุขความสำเร็จ ทำอย่างไรที่เราจะไขว่คว้าสิ่งนั้น จงเชื่อมั่นจงศรัทธาแล้วก้าวเดินต่อไปค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีสิงห์ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือบ่วงชะตากรรมที่เราต้องพบเจอ บางครั้งโทษฟ้าโทษดินบางทีมันก็คนเราก็ต่างคิดต่างใจอะค่ะ แต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมันต้องเกิดบางทีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นจงใช้สติในการตัดสินใจในการก้าว แล้วคุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ จะได้ร่วมงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานกินเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานแสดงความยินดี ระมัดระวังคำพูด การทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียง คำพูดระมัดระวัง บางครั้งคำพูดของคนเรา คนพูดอาจจะไม่คิด แต่คนฟังอาจจะคิด เพราะฉะนั้นคำพูดที่จะออกที่ออกจากปากแล้วแล้วมันไม่สามารถเอาคืนกลับมาได้ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังคำพูดด้วยค่ะ การงานจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน การงานจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ ระมัดระวังความผิดหวัง ล่มสลาย สิ่งที่คิดไม่เป็นดั่งใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดั่งใจ หัวใจคือความเจ็บปวด คือความทรมานใจ การพลัดพราก การจากลา การเลิกลา ความรัก สู่การแตกหัก ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ จะได้เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากสถาบันการเงิน เงินก้อน เงินตกเบิก กำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ และอาจจะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบ อาจจะเป็นทหารตำรวจหน่วยงานราชการที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน อาจจะเป็นการงานของเราเองหรืออะไรที่ไปเกี่ยวข้อง และอาจจะได้เดินทางไกลต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะ จิตใจอารมณ์แปรปรวนฟุ้งซ่าน คิดมากเครียดวิตกกังวลใจ ว้าวุ่นใจ ห่วงลูก ห่วงบุตร ห่วงบริวาร สิ่งที่คาดหวังที่สุด ความรัก ครอบครัว ความสุข ความสมบูรณ์ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจที่จะมีเข้ามา คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นคนรักที่อยู่ทางไกล หากคุณรอคอยใครสักคนหนึ่ง คุณจะได้พบเจอเขาคนนั้นค่ะ คิดมาก เครียด วิตก กังวลใจ มีหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา ทำให้เครียด ทำให้วิตก จะต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ และคนมีคู่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรักซ้อนซ่อนรัก ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ ที่ต้องทำต้องจัดการไม่เป็นดังใจไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการจะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทางการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงค่ะสับสนกับสองทางที่ต้องเลือกไปไม่ไปเอาไม่เอาอยู่ไม่อยู่คล้ายๆมีเรื่องสองจิตสองใจที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจจงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองค่ะจะได้พบเจอกับคนทางไกลการเดินทางการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายและคุณจะได้พบเจอกับคนที่คุณรอคอยคนทางไกลจะเดินทางมาหาคุณค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกณฑ์ของความรักคนโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจแต่ความรักระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของแต่คนที่มีคู่ระมัดระวังการเลิกลาการพลัดพรากการแตกหักความไม่เข้าใจมือที่สามเกณฑ์การงานแม้จะมีอุปสรรคแม้จะมีปัญหาแม้บริวารไม่ได้ดังใจคุณจะแก้ไขคลี่คลายอุปสรรคปัญหาได้การเปลี่ยนแปลงงานไปสู่ทิศทางที่ดีด้วยพลังกายพลังใจของตัวคุณเองส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินเงินก้อนเงินตกเบิกเงินจากธนาคารเงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือการเดินทางไกลจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นแต่อาจจะมีความผิดหวังในบางอย่างขอให้คุณเผื่อใจไว้กับสิ่งที่คุณ คาดหวังบางทีหากเราไม่หวังมากเราก็อาจจะไม่ได้ผิดหวังมากแต่บางทีเราก็ต้องเนาะคนเรามันก็ต้องมีความคาดหวังแต่คุณจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการเดินทางไกลจะ เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณค่ะสุขภาพระวังความเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะ